มานี่น้องพร้อมมานี่ก่อนมาตกลงกับแม่ก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่7ใช่ไหมคะน้องพร้อม ใช่ไหม วันนี้คุณแม่จะมาน้องพร้อมมาทางนี้ลูกมาทางนี้ เพิ่งรับน้องพร้อม
แม่
กลับมาจากโรงเรียนนะคะ วันแรกน้องพร้อมทุกครับ คนดูยัง
ฮะ
ทุกครับ ครับเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับ
ชื่อชาจาเจนเชีย
เพิ่งกลับมาจาก
น
วันนี้คุณแม่จะพาน้องพร้อมไป
ไป
ซื้อของเล่นหมอนะคะ
ชื่อของเล่นหมอ
เพราะว่าน้องพร้อมเก่งน้องพร้อมไปโรงเรียนได้ใช่ไหมลูก
ค่ะ เอา เจ
ครับน้องพร้อมไปโรงเรียนได้
เอาไป
เอาเดี๋ยวเพราะน้องพร้อมไม่สบาย
ก็ไป
แม่ก็เลยพาไปโรงเรียน ไม่สบาย หายแล้วก็เลยไปโรงเรียนครับ
ไปหา
เอานะ
ไปไม่เอา
แล้วเวลาน้องพร้อมต้องบอกกับคนดูก่อนว่า ถ้าแม่ปลุกตอนเช้าน้องพร้อมต้องไม่งอแง
เจ๊
ต้องไม่งอแงรู้ไหม
ย่า
เห็นไหมสัญญาคนดูแล้วนะ
แม่
เวลาพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะ
ฮะ
ถ้าแม่ซื้อของเล่นให้เราพรุ่งนี้ไปโรงเรียนห้ามงอแงนะ
แล้ว
บอกคนดูด้วยรู้แล้ว
อยู่แล้ว
โอ้ไปทันให้ร้องเพลงชาติด้วยนะครับ
ย่า
ครับครับ
เจ้าของเล่นกัน
ไปเดี๋ยวพาน้องพร้อมไปซื้อของเล่นกันค่ะทุกคน
แม่ จับปูแม่ จะทำเด็กทำจน ให้ทำจน
พร้อมเดินเอง นี่ทางนี้ลูก
แม่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยว ด้วยไหนได้อะไร ได้อะไรครับ
ใจของเล่น
เอาออกมาจากถุงสิออกจากถุงให้คนดู
ไปเอาชาเบอร์
มันไม่ใช่เอามาวอดนะน่ะอะไรก็ไม่รู้น่ะ
ฮะ ไปเอาชาเบอร์
เอานี้ออกมาให้คนดูก่อน ดึงออกมาจากถุงก่อน ได้อะไรมั่ง
แม่ ทำแบบเอาชาเบอร์
ไหนบอกเอาอันเดียว
ได้ทำ
เอาออกมาเอาออกมาให้เขาดูก่อนออกมาให้คนดูดูก่อน
เอาชาเบอร์เนี่ย
ไหนได้อะไรมั่ง
แม่เนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แม่ เอาชาเบอร์นี้
อยากเอาแบบนี้อีก
เนี่ย ชาเบอร์เนี่ย
แล้วนี่ล่ะเอาไปคืนเหรออันนี้เอาคืนเหรอ
คุณเนี่ย
เอาคืนพี่เขาเหรอ
เนี่ย
เอาแล้วเอานี้อีกนะ โอ้โหถ้าเอาต้องทำไง
เอานี้
ท่อง ABC ก่อนที
A C E F I K M O P Q
<laughs>
A ที่
โอ้ <laughs> ทำไมถึงไวจังล่ะโอ้โหไป
แม่แม่แม่เนี่ย
ฮะ เอา one two three ก่อน
แม่เอาแก
เออรู้แล้วแหละ
ยัง
one two three ก่อน
เอาแกยัง
มันไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันเป็นปืนไม่เอาหรอกลูก
เนี่ยเอานี้ จะเอานี้ดัง
<laughs> อยากเอานี้จัง แล้วนี่ล่ะน้องพร้อมไม่ชอบแล้วหรอสงสารมันนะ ซื้อมาแล้วอ่ะ
อย่าเจ็บ
เก็บ
แม่
ได้ไงมาคนละร้านกันเอาใส่ถุงไว้ก่อนเอาใส่ถุงไว้
เอาแบบเอานี้ แม่ไม่ได้ถึง
ถ้าแม่พาไปซื้ออีกร้านหนึ่งเอาไหมเป็นของเล่น
เอานี้
หลายแบบ
เอาแบบนี้ ให้ประวัติ
ใครเขาบอกว่าซัมเมอร์วอร์ด
เราเอาแบบนี้ชอบประวัติ
อ่ะท่อง one two three ก่อน
One, two, three,
หันหน้ามา
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10
ครับ
แม่ เอานี้ แม่เอาชอบประวัติ
แล้วพรุ่งนี้แม่ปลุกไปโรงเรียนตอนเช้าน้องพร้อมไม่งอแงนะ
แม่ทำเอาชอบประวัติ
<laughs>
แม่
อ่า
ทำเอาชอบประวัติยศ
เอานั้นเหรอ
เนี่ย แม่ไม่ใช่
เดี๋ยวน้องพร้อมตกลงก่อนแม่ก่อนถ้าสมมุติแบบว่าแม่ซื้อของเล่นให้แล้วอะแล้วตอนเช้าไปโรงเรียนอะแม่ปลุกแบบน้องพร้อมตื่นน้องพร้อมต้องทำยังไง
ผมดุนเช้า
เออตื่นค่ะ
ไปเรียน
ครับแล้วตื่นอาบน้ำถอดเสื้อผ้าเองเลยนะไม่ต้องรอให้แม่บอกนะ
แม่
โอเค ไป
แม่
เงินมานี่ เงินมานี่เร็ว ไหนขอบคุณแม่ยังไง
ขอบคุณค่ะแม่
ยกมือสวยมานี่มาเข้ากล้องด้วยคนดูจะได้เห็นไง
ขอบคุณค่ะแม่
ครับ
แม่ โอ้ยอยู่ใหญ่
ไม่ต้องดูใจพอแล้ว
แล้ว
อุ้ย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  ปาจ่ายตังค์ ไล่ให้แม่มานอนในนี้ มาจ่ายตังค์ทางนี้
แม่ใจจังแล้ว